สวัสดียามแลงฮะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานครับ พุ้นโค้ชไปนั่งถ่ายฮะ นี่ข้อ 2 ครับ ซ้ายอันตรายฮะ ทีมงาน นั่นครูอาร์ตครับ ข้อ 2 ครูอาร์ต เสื้อแดงๆ เบ็ดไงจะใครล่ะ ถัดลงมากับครูมิกกับครูไอ้ นี่ครูถอดเสื้อครับ ผู้เฒ่าอันตรายเด้อครับ นี่บ่ธรรมดา พุ้นหัวหน้าโค้ชครับ โอ้ย ไอ้มันก็เลิก มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานครับ
แสดงโค้งมือเคลื่อนนี่แหละ
เอาคือว่าจังซั่น
เข้าแตกครับ เข้าแตก เข้าตลอด
นี่หัวหน้าโค้ชไปเอาถ่ายเนาะครับเนาะ โอ้ โค้ชกล้ามเป็นมัดๆ เลยครับ หน้าตาก็ดีครับ เออ ก็แล้ว ก็แล้วครับ
เอาว่าไผเดียว
นี่ครับ เด้อ โอ้ย เบิ่งเสื้อผ้าเนี่ยนี่ พวกว่ามาเป็นกำลังใจให้ทีมงาน
ไปได้เจ้า หัวเหี้ย
โอ้โอ้ อันนี้หัวเหือพลังใบซั่นบ่ ข้อหน้าครับ ไอ้พร ไอ้พร ไอ้ส่งยิ้มนะ ไอ้ส่งยิ้มนะ นี่ โอ้ย ยิ้มแล้วบ่นี่ <laughs> เมื่อยครับ เมื่อยครับ มาเป็นกำลังใจ พู้นครับ หน้าตาดีหล่อกว่าหมู่ครับ บู๊ย กล้ามเป็นมัดๆ พู้น พู้น โอ้ย อ้ายเจ้าคือหล่อแท้ หล่อแหละ
อ้ายเจ้าไหม
อ้ายเจ้าคือหล่อแท้ กระติกน้ำเอาไว้ดีๆ นะครับ กระติกน้ำจะเหี่ยนะฮะ ซาวเจ๋งๆ เนี่ย ซาวเจ๋งๆ เนี่ย ครับ เพิ่นสิวอร์มขึ้นไปพู้นครับ ท่านั้นกอกฮะ นี่ก็ท่าบ้านนาซอย 7 นะครับ นี่ฮะ ทีมงานเจ้าพ่อแสนเมืองฮะ มื้อนี้หัวหน้าโค้ชสุดยอดแล้วอ้าย อ้ายถิ่มยัง อ้ายถิ่มยัง <laughs> พู้นครับ เป็นไงครับ พร้อมเพรียงครับ สามัคคีสุดยอดครับ ของการเดินทาง แรงบ่แรงบ่เกี่ยวครับ สีเสื้อดูดีไว้ก่อนฮะ ครับ ปรับท่ากันนะฮะ วันนี้ก็จะประมาณนี้ เพิ่นก็สิปรับท่ากันนะครับ นี่ฮะ นั่งท้ายครับ หัวหน้าโค้ชครับ โค้ชเพียว กับฝีพายชุดนี้ครับ เจ้าพ่อแสนเมืองนะฮะ พอดีผม โอ้ ช่วงนี้งานด่วนหลายครับ บ่ได้ลงซ้อมนำทีมงานเลยฮะ กำลังสิปรับท่าเข้าที่เข้าทางเนาะ เทิงบ่สำบายนำฮะ นี่ครับ กับบรรยากาศยามแลง พนมไพรบ้านเฮาครับ นี่แหละฮะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิปรับท่าปรับทางกันไปครับ ปรับท่าการพาย อันนี้นั่งบ่ได้เพิ่นก็สิเปลี่ยนตำแหน่งกันเนาะ ครับ ซ้อมซุมื้อครับ รับรองว่า เอาให้หมดไปข้างหนึ่งแล้วครับ นี่ ฮะ เปลี่ยนตำแหน่งกันเนาะครับเนาะ ซ้อมปรับท่าได้ ซ้อมให้คงให้แข็งนะฮะ ครับ ทักทายยามแลงครับ เดี๋ยวผมก็กลับบ้านพักผ่อน ช่วงนี้ก็งานผมก็หลายเนาะ เลยบ่ค่อยได้ลงกับทีมงานฮะ นี่ฮะ วันนี้โค้ชเพียวฮะ นั่งถ่ายนะครับเนาะ ครับ ชุดนี้ก็พายนำกันมาโดนกับปรับท่าปรับทางเข้ากันนะครับเนาะ สวยครับ สวย ผมก็กำลังสิเข้าที่เข้าทาง แต่ก็ต้องปรับอีกนะฮะ เจ้าของก็บ่ทันได้เต็มร้อยเนาะ ถ้าท่าทางการพายบ่พร้อมเพรียงเรือก็บ่ไปนะ ครับ ทักทายยามแลงครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ